มาดูไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ราศีมีนนะครับ สิ่งที่ต้องระวังภาพรวมนะในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับสองสิ่งที่ต้องระวังดูซิเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นโอ้โหผูกพันนะขีดเลือดขีดเนื้อเลยนะคือทำอะไรอย่าลำบากตัวเองทำอะไรอย่าเกินตัวนะทำอะไรให้มันคุ้มค่ากับตัวเองนะครับอะไรที่มันเช่นเรื่องงานบางที แบบหามรุ่งหามค่ำไม่ดูแลสุขภาพนะมันก็เปิดข้อเสียถูกไหมดังนั้นการที่เรามุ่งมั่นเกินไปไม่ใช่ว่าจะเป็นสิ่งดีเสมอไปนะบางทีการที่มุ่งมั่นเกินไปทำให้มันเสียจิตเสียใจเสียสุขภาพเสียร่างกายนะบางทีทำทุ่มเทเต็มที่แต่ไม่ได้อะไรกลับมาเลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะโอ้หมดกำลังใจอีกนะทำให้มันเป็นเกิดความพอดีจะดีกว่าอย่าให้มันเข้าเนื้อตัวเองจนเกินไปหรือต้องเสียเงินเสียทองเพื่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ยก็ต้องระวังหรือผู้คนที่จะมาขอหาผลประโยชน์ตัวคุณถ้าหากคุณช่วยไม่ได้หากคุณรู้สึกว่ามันลำบากกับตัวคุณเองก็อย่าช่วยนะหรือช่วยเท่าที่ช่วยได้จะดีกว่าอย่าเอาตัวเองลงไปแลกนะมันทำให้ เหมือนแบบมีแต่เรื่องเสียเงินมีแต่เรื่องเสีย สุขภาพร่างกายนะไม่ได้ค่อยดีนักมากเท่าไหร่นะครับต่อมาสิ่งต้องระวังข้อที่2ดูซิเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นทรัพย์สมบัตินะในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการกระทำในเรื่องของการใช้เงินในเรื่องของการที่ใช้จ่ายเติบไปหน่อยบางสิ่งบางอย่างมันก็เป็นในเรื่องของการที่คุณเองต้องค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปในทุกเรื่องทุกอย่างทุกอย่างที่การตัดสินใจตัวคุณโอกาสต่างๆเริ่มมีเข้ามาสำหรับราศีมีนนะอยู่ที่ใจตัวคุณจะต้องใช้สติเพื่อจะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานะครับฝ่าฟันเรื่องราวต่างๆไปได้ด้วยดีนะ อย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังสถิตนะครับพลังงานของใจเนี่ยเป็นหลักสำคัญมากๆมันเป็นเรื่องการตัดสินใจว่าจะเลือกคบรักแบบไหนรักแบบใดที่ตรงใจรักแบบไหนแบบใดที่มีความสุขคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักอะไรที่มันรู้สึกยังไม่โอเคยังอึดอัดยังไม่สบายใจก็ยังเพิ่งไปเลือกมันในพลังงานของความรักคุณเองก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ด้วยนะทุกๆอย่างมันก็เป็นในสิ่งที่คุณมีความสุขได้นะครับก็อย่าเพิ่งไปรีบร้อนจนเกินไปนะครับ อย่างที่2นะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของร่วมมือนะครับก็อย่าเพิ่งไปตกลงปรงใจจะคบใครในปัจจุบันเลยทันทีนะครับต้องรู้จักเขาก่อนว่าเขาเป็นใคร เป็นอย่างไรนิสัยแบบไหนจะได้ไม่ผิดพลาดแบบในอดีตอีกนะพลังงานของความรักในห้วงช่วงนี้สิ่งที่ต้องระวังเป็นพลังงานของการที่ต้องตัดสินใจดีๆเวลาจะคบใครก็ตามเนี่ยก็ต้องคุยกันก่อนทำความรู้จักกันก่อนแล้วสบายใจไหมรู้สึกอย่างไรนะบางอย่างไม่ใช่ คุยปุ๊บคบปั๊บในวันนั้นเลยมันก็ไม่ใช่ถูกไหมก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะทุกอย่างมันก็ต้องให้สันดาน <laughs> ให้ความเป็นตัวตนออกมาแบบเต็มที่ก่อนมันจะได้เจอคนที่ถูกใจจริงๆนะถ้าไม่ถูกใจก็จะได้เลี่ยงๆห่างๆได้ทันทีจะได้ไม่ทุกข์เมื่อหากคุณรักใครแล้วเนี่ยมันถอยยากมันก็ทุกข์ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่ขึ้นอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นบรรยากาศที่ดีนะทุกๆอย่างที่คุณเลือกไม่ใช่สิ่งที่ผิดไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดี นะเน้นความสบายใจอะไรที่คุณสบายใจเนี่ยคุณก็ทำต่อไปต่อนะมันเป็นในจุดที่คุณเองต้องรู้จักตัวเองให้มากยิ่งขึ้นนะครับว่าคุณอยู่จุดไหนแล้วรู้สึกดีรู้สึกมีความสุขก็จงทำอะไรที่มันอึดอัดอยู่ไม่สบายใจอยู่ก็พักผ่อนจิตใจก่อนจะดีมากที่สุดนะครับ ต่อมานะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเชื่องช้านะครับก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆตัดสินใจก็ได้ไม่ต้องเร่งรีบไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องใจร้อนในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของความรักนะทุกๆอย่างมันก็เป็นในสิ่งที่มันเป็นในสิ่งที่ คุณเองต้องสร้างความรู้สึกตัวเองให้ดียิ่งขึ้นก่อนแล้วก็ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจไม่ต้องรีบร้อนว่าวันสองวันนี้ต้องได้คำตอบบางครั้งใจมันยังไม่พร้อมอะมันก็ไม่พร้อมที่จะคิดอะไรนะให้เวลามันผ่านไปให้ทุกๆอย่างมันดีขึ้นใจมันเข้มแข็งมากขึ้นก็ค่อยใส่ใจมันก็ยังไม่สายนะครับ ไพ่ขึ้นไม่มีสมาธินะครับอย่าที่จะคิดเยอะอย่าที่จะใจร้อนนะครับบางทีไม่มีสมาธิคือคุณอยากจะ ให้ความรักมันดีขึ้นบางครั้งใช้อารมณ์นะพูดคุยนู่นนี่นั่นทำไมไม่คบกันสักทีทำไมไม่ชัดเจนสักทีนะบางที มันเป็นการสร้างความกดดันให้กับตัวเขามีอะไรก็คุยกันในเรื่องเหตุผลจะดีกว่าเขาไม่พร้อมก็คือไม่พร้อมไม่เป็นไรนะอย่าไปรีบร้อนจนเกินไปมันจะเป็นการสร้างความอึดอัดนั่นเองนะครับอย่างที่สองไปขึ้นในเรื่องพระพิฆเนศนะครับพลังงานของความไว้เนื้อเชื่อใจนะพลังงานของการที่สร้างคำในเรื่องของสิ่งดีๆซึ่งกันและกันนะสิ่งที่ต้องระวังเป็นเรื่องพลังงานของ ใจมากกว่าที่มันเหมือน สร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในแต่ละวันจะดีกว่าอะไรที่ดีแล้วก็ทำต่อไปนะครับก็ไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากแต่ก็เป็นอะไรที่เราทำแล้วมันเป็นความสุขของคุณทั้งคู่มันก็เป็นสิ่งที่ดียิ่งกว่านะครับ ไพ่ขึ้นเป็นธาตุไม้สมบูรณ์นะครับมันเป็นเรื่องของการที่ คือความรักบางครั้งมันเป็นเรื่องของความเข้าใจนะคือไพ่ขึ้นเป็นแบบเป็นต้นไม้เลยไหมดูสิคือต้นไม้เนี่ยมันก็เหมือนความรักเหมือนกันนะการที่คุณจะมีความรักที่ดีเนี่ยมันเหมือนเป็นการปลูกต้นไม้นะครับนั้นคุณอยากจะมีรักที่ยืนยงมีรักที่มั่นคงนะครับก็เหมือนการที่คุณต้องใส่ใจดูแลความรักใส่ใจดูแลต้นไม้นะต้องใส่ปุ๋ยต้องมีดินที่ดีต้องรดน้ำทุกๆวันนะการใส่ใจความรู้สึกเล็กๆน้อยๆความทุกข์เล็กๆน้อยๆความเข้าใจความไม่สบายใจความสุขมันก็เป็นการเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเมื่อคุณดูแลดีในเรื่องของความรักเทคแคร์ดูแลในเรื่องของความรักก็ทำให้ต้นไม้ต้นนี้ต้นไม้แห่งความรักของคุณเนี่ย มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ออกดอกออกผล ให้ความร่มรื่นให้ความสุข จากปัจจุบันถึงอนาคตได้ด้วยเช่นกันและสิ่งเหล่านี้ไพ่จึงมาบอกว่าก็จงดูแลความรักให้ดียิ่งขึ้นนะครับต่อมา ไพ่ขึ้นเป็นตาสว่าง <laughs> ตาสว่างได้แล้วนะมันเป็นเรื่องการที่มันเริ่มต้องโฟกัสนะรักที่อยู่ในปัจจุบันให้ดีที่สุดอะไรที่มันผิดพลาดอะไรที่มันไม่ดีนะก็ขอโทษ ขออภัย ขออโหสิกรรมและเดินหน้าต่อนะตาสว่างอะไรที่คุณรู้ตัวว่าคุณทำผิดขอโทษกันเสียนะแล้วเริ่มต้นใหม่นะคุณจริงแล้ว คู่ของคุณเนี่ยเขาไม่ได้แย่ไพ่ขึ้นว่าเขาก็ถึงแม้เขาจะงอนไปบ้างถึงแม้เขาจะหนักอยู่บ้างเนี่ยแต่เขาก็ ให้ความ เชื่อใจให้ความรักกับตัวคุณนะดังนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องการพูดคุยมากกว่าด้วยเหตุและผลและด้วยความเข้าใจด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่ขึ้นศัตรูพ่ายนะครับในเรื่องของสิ่งที่อยากจะทำเนี่ยมันเป็นเรื่องการที่ต้องดูซิว่าคุณมีข้อผิดพลาดอะไรบ้างในเรื่องของ อยากจะไปทำเรื่องงานอะไรจะสมัครเรื่องใดคุณมีความพร้อมไหมคุณมีความรู้สามารถตรงนี้หรือเปล่าก็ลองเลือกสรรลองศึกษาลองหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อจะให้เกิดความสำเร็จมากขึ้นนะครับเป็นการศึกษาหาเพิ่มเติมความรู้ สองไพ่ขึ้นในเรื่องการผูกมัดเนี่ยเป็นความกลัวมีบางครั้งมีความกลัวเหมือนกันที่จะกลัวผิดพลาดกลัวทำไม่ได้จริงๆแล้วคุณมีความรู้ความสามารถอยู่แล้วบางทีความสิ่งที่ถนัดบางครั้งคุณก็ไม่มั่นใจตัวเองอ่ะเพราะเกิดจาก ความผิดพลาดในอดีตมันเลยทำให้คุณคิดเยอะคิดมากจนเกินไปหรือเปล่านะทุกๆอย่างมันก็อยู่ที่ใจตัวคุณต้องสร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้นดีที่สุดนะ ไพ่ขึ้นผู้ถูกควบคุมนะครับ ในเรื่องของไพ่ถูกควบคุมเนี่ยไพ่ขึ้นพลังงานของการที่มันคิดเยอะมันเหมือนแบบมันมีภาระงานเยอะมากจนเกินไปมันเหมือน สมองมัน error มันคิดอะไรไม่ออกนะสิ่งที่ต้องระวังคือต้องหาเวลาพักผ่อนตัวเองเนี่ยให้มากๆนะครับจะได้ทำอะไรที่มันเกิดความสำเร็จมากขึ้นนะครับอะไรที่มันได้พักผ่อนใจพักผ่อนกายเนี่ยมันจะเป็นจุดที่ดีเหมือนกันที่ทำให้คุณมีไอเดียมากขึ้นแล้วก็มีสติมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องของจักรวาลนะครับในเรื่องของการที่มันเหมือนต้องสร้างพลังงานจิตใจตัวคุณให้ดีขึ้นหรือหาเวลาสร้างความสุขให้กับตัวเองบ้างไปเที่ยวบ้างสร้างความสุขบ้างแล้วก็เมื่อถึงเวลา แบบเวลาคุณหยุดเวลาคุณ ไปเที่ยวนะเวลาคุณจะไปสร้างความสุขเนี่ยมันก็ช่วยทำให้ในเรื่องของงานมันดีขึ้นสมบูรณ์แบบมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะคะเวลาพักผ่อนบ้างก็จะดีด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นโลกนะครับพลังงานของการที่มองให้กว้างมองให้ลึกมองให้ชัดเจน ทุกๆอย่างมันไม่ใช่ว่ามันแก้ไม่ได้ บางทีเหมือนเส้นผมที่บังภูเขาอะบางทีคุณมองข้ามไปมองพลาดไปนะคือก็ต้องใช้ใจหรือใช้สติตัวคุณเนี่ยค่อยๆดูค่อยๆจัดการค่อยๆบริหารค่อยๆทำให้ดียิ่งขึ้นนะมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรขนาดนั้นนะครับ อย่างที่สองนะดูซิอย่างไร สิ่งที่สองที่ต้องระวังนะครับไปคือดื้อรั้นนะอะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันไม่ได้นะอะไรที่มันยังไม่ถูกต้องหรือว่าอะไรที่มัน รู้ว่ามันผิดพลาดอะแต่ก็ยังดื้อยังอยากจะทำให้มันได้นะมุ่งมั่นมากไปมันก็ใช่ว่าจะสำเร็จถูกไหมก็ต้องดูกันตามหลักตามความเป็นจริงด้วยอย่าจะดื้อรั้นจนเกินไปนะครับ เป็นสิ่งที่คุณต้องอยู่กับความเป็นจริงแล้วก็มองให้เห็นว่าถ้าคุณมองว่าจุดที่คุณทำเนี่ยเฮ้ยมันต้องปรับปรุงมันต้องแก้ไขก็ต้องแก้ไขนะบางทีคุณฝืนมากไปมันก็ไม่ช่วยอะไรให้มันดีขึ้นนะครับทุกๆอย่างเรื่องของธุรกิจมันเป็นจุดที่คุณต้องมองให้กว้างและมันจะสำเร็จที่ดีนะครับ ไพ่ขึ้นพระพาย ไพ่ขึ้นเป็นพระกสิทธิคันโพธิสัตว์นะครับในเรื่องของพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของการเงินนะครับมันเป็นเรื่องของพลังงานที่มันเป็นเหมือน มีเงินมาเข้ามาแล้วก็ผ่านไปครูบาอาจารย์บอกว่าให้เราคุณเก็บเงินที่ดีนะเพื่อจะดูเรื่องพลังงานอนาคตในเรื่องของการใช้จ่ายที่มันเพิ่มขึ้นนะให้คุณอยู่ในศีลในธรรมนะให้มีสติในการใช้เงินให้มากยิ่งขึ้นนะทุกอย่างมัน มาง่ายก็หมดไวนะหากมีสติหากมีการจัดสรรการเงินที่ดีในเรื่องการเงินก็จะไม่เกิดปัญหานะไพ่ขึ้นเป็นพระประสิทธิคำบ่งบอกในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาช่วยเหลือคุณดีอยู่แล้วนะครับให้คุณยึดมั่นในคุณงามความดีให้คุณทำหรือทำบุญอยู่ตลอดเวลานะทุกๆอย่างมันเป็นเหมือนการที่คุณ หากอยู่ในศีลในธรรมอย่างที่บอกไปทุกอย่างก็จะสำเร็จผลได้ด้วยเช่นกันนะครับ